สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่มชิงกุสตูดิโอนะครับ
ครับผม
พวกเราในการทำงานสร้างภาพยนตร์ในครั้งนี้นะครับ พวกเราได้รับมอบหมายทำภาพยนตร์หนังนะครับ ในแนวเกี่ยวกับอะไรครับเพื่อนๆครับ
Musical and Comedy ครับผม
Musical and Comedy นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คืออะไรเพื่อน
มันคือตลก
แล้วก็
and ร้องเพลงครับ
ๆใช่ครับตลกบวกร้องเพลงนี้ก็ถามว่าเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับพวกเราไหม
ยาก
สบายมาก
เอ้า
สำหรับพวกเราแล้ว
บ้า
สำหรับพวกเราแล้วนี่แค่คนเห็นหน้าก็ขำแล้ว
อ่า
ใช่
ใช่ครับ
แต่ไม่มีสาระ
หน้าเป็นอาวุธครับ
ทำไมหน้าตาดีหรืออะไรครับ ครับแล้วก็มาต่อกันที่ปัญหาที่เราพบในการทำงานครั้งนี้รู้สึกไงครับ
ปัญหาเยอะมากครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ
สภาพอากาศ
สภาพอากาศนี่สำคัญมากๆเลยในช่วงที่เราถ่ายงานกันเป็นยังไงครับ
ฝนตก
ฝนตกทุกวันเลย
เสียงจักจั่นร้องให้จ้าละวัน
มีปัญหาครับ
อะไรครับ
อันนี้มาปัญหาปริศนาสายฟ้าแลบ
แอะ
ติดลิขสิทธิ์ครับ
ครับ แล้วก็ เราแก้ปัญหาโดยการไงครับ
เราก็ต้อง
ถ่ายวันต่อไป
ถูกต้อง
ใช่ครับแล้วเราก็ต้องรอสภาพอากาศที่เหมาะสมสำหรับใน
ผม
story reel นะครับ เพราะว่าอย่างเช่นเขียนบรรยากาศเช้าเงี้ยตอนเช้าฝนตกเราก็ต้องเลื่อนตารางถ่ายไปถ่ายในช่วงอื่น แล้วก็ช่วงที่เป็นตอนอื่นแทนไปก่อน เพราะว่าฝนตกนะครับ
ใช่
แต่พวกเราก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับ
ถือว่าพึงพอใจไหมครับในการทำ
ก็ในฐานะที่ผมเป็นผู้กำกับนะก็รู้สึกว่าเพื่อนๆเพื่อนๆแสดงออกมาดีมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นผู้ชายและแสดงเป็นผู้หญิงนะครับ acting ค่อนข้างดี แล้วก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์กันมาว่า
สมจริงมาก
สมจริงยิ่งกว่าผู้หญิงอีกนะครับ มีความสวยกว่าผู้หญิงนะครับ แล้วก็ความรู้สึกพวกเรารู้สึกยังไงครับที่ได้ทำกันในครั้งนี้
สนุกครับได้ทำกับเพื่อนๆครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นงานชิ้นแรกแล้วก็เป็นงานชิ้น
สนุกผมก็สนุก
ชิ้นสุดท้ายสำหรับพวกเราที่เรียนกับอาจารย์บอยนะครับ
ไอ้บ้า
ได้ทำ
ก็รู้สึกสนุกมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะเกิดปัญหาและอุปสรรคก็ตามแต่พวกเราก็ร่วมใจกันฟันฝ่าไปให้ถึงที่สุดได้ แล้วก็ในวันนี้พวกเราก็ได้ทำงานเสร็จสิ้นออกมาเป็นผลงานนะครับ ชื่อหนังสั้นเรื่องอะไรครับ
เจ็บ
เจ็บเพราะเธอนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากหนังสั้นนี้ไว้ให้กับทุกๆคนที่ได้ดูแล้วก็อาจารย์ได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ครับถ้ามีงานอะไรเกี่ยวกับกลุ่มของพวกเราชิงกุสตูดิโอครับก็สามารถติดตามได้ที่ไหนครับ
แฟนเพจครับ
ชิงกุสตูดิโอนะครับ ก็สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ